กลับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวกันต่อค่ะ
ใช่ครับก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เกริ่นไปเมื่อช่วงเบรกแรกนะครับเรื่องของการเปิดด่านชายแดนไทยมาเลเซียอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ซึ่งเป็นด่านชายแดนทางบกนำร่อง 2 พื้นที่ด้วยกันนะครับนั่นก็คือพื้นที่ของด่านสะเดาจังหวัดสงขลากับอีกที่หนึ่งนะครับก็คือด่านวังประจันที่จังหวัดสตูลนั่นเอง
ค่ะ
ถือว่าเป็นการเปิดด่านครั้งแรกในรอบ 2 ปี สีสันบรรยากาศเนี่ยน่าจับตานะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเผชิญเรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ครั้งนี้เนี่ยจับตาว่าเปิดด่านแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะเป้าหมายสำคัญนะคะคือการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยที่ต้องบอกว่าตลอด 2 ปีมานี้โดยเฉพาะที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยซบเซามากเลยทีเดียวทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 17 เมษายนคือช่วงสงกรานต์เนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนคุณสุพิชารัตนานะคะได้ลงสนามข่าวติดตามเรื่องนี้มาให้ติดตามกันค่ะ
ถนนหลายสายในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังไร้นักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเหมือนช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกปีที่ผ่านมานะคะ นี่นับเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะคะ ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ โดยเฉพาะถนนเส้นนี้ค่ะ สังเกตให้ดี นี่คือถนนเสน่หานุสรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ ต้องมาเล่นสงกรานต์ในบริเวณนี้ค่ะ และอย่างภาพที่เราเห็นค่ะ นี่คือช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปี 2565 ภาพในอดีตกับภาพณวันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ สงกรานต์หาดใหญ่เล่นน้ำเที่ยงวันยันเที่ยงคืน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวที่เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวที่มีเงินสะพัดนับพันล้านบาท แต่ภาพเหล่านี้กลายเป็นอดีตที่ยังไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ สวนทางกับบรรยากาศสงกรานต์ในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง โดยบรรดาพ่อค้าแม่ขายตลอดจนร้านค้าและผู้ประกอบการในย่านเศรษฐกิจสำคัญของหาดใหญ่ ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าหาดใหญ่จะเงียบเหงาได้ถึงขั้นนี้
ถนนเส้นนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้นะตั้งแต่หัวถนนเซ็นทารายานออกไปนี่นะ วันที่ 11 นี้เขาจะปิดถนนกันแล้วให้คนเดินแม่ค้าแม่ขายนี่จะออกมาเปิดร้านวางร้านกันแล้วเตรียมขาย 11 12 13 มีงานคนมาเล่นสงกรานต์กันตรงนี้คึกคักที่สุดแต่ว่าปีนี้เหรอไม่มี2 ปีแล้วแหละไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนแม้แต่จะเดิน หน้ามือเป็นหลังมือตอนนี้เธอดูสิไม่มีแม่ค้ามาเปิดร้านคือเมืองมันซบเซาอ่ะมันแย่มากๆพี่ไม่เคยเจอมาพี่ขายตรงนี้มาเกือบ20 ปีแล้วนะไม่เคยเจออย่างนี้เลย
<laughs> บรรยากาศความเงียบเหงาที่ดับฝันการฟื้นคืนการท่องเที่ยวหาดใหญ่และจังหวัดสงขลาที่เห็นได้ชัดเจนอีกแห่งหนึ่ง นั่นคือย่านการค้าที่เมืองด่านนอก หรือพื้นที่เขตเศรษฐกิจหน้าด่านสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาที่เปรียบเสมือนประตูเมืองที่เชื่อมพรมแดนไทยมาเลเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีการนำร่องเปิดด่านทางบกไปเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าการเปิดด่านรอบนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ด้านการท่องเที่ยวแต่อย่างใด และเมื่อย้อนกลับไปดูข้อมูลการผ่านแดนที่มีผู้ลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass จำนวน 107 คน วันแรกของการเปิดด่านสะเดามีผู้เดินทางมาจริงไม่ถึง 30 คน ส่วนที่เหลือทยอยเดินทางเข้ามาประมาณ 10-15 คนต่อวัน และในจำนวนผู้ที่เดินทาง70%เป็นคนไทยที่เดินทางกลับบ้านไม่ใช่กลุ่มนักท่องเที่ยว ความเป็นจริงเหล่านี้ทำให้ความหวังที่ภาคเอกชนเล็งเห็นโอกาสที่จะฟื้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวลิบหลีลง
คิดว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยลักษณะก็คงจะเป็นรูปแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับตัวเลขนักท่องเที่ยวฝั่งของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยคงไม่ได้เยอะขึ้นมากนะครับจะค่อยๆดีขึ้นหลังจากพฤษภามิถุนาไปเห็นชัดก็คงจะเป็นเดือนกรกฎาที่ตัวเลขจะกลับมาค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะครับแต่ถ้าถามว่าไม่มีเหตุการณ์อื่นโดยคำนวณจากปัจจัยปัจจุบันนะครับคิดว่าปลายปีไตรมาสสุดท้ายตัวเลขนักท่องเที่ยวจะกลับมาสักประมาณ 5-60% นะครับตรงนั้นอาจจะเป็นไปได้ครับผม
ด้วยเงื่อนไขการเข้าประเทศระบบ Test and Go ที่ยังเป็นข้อจำกัด โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว ทั้งค่าประกัน ค่าตรวจ RT-PCR กลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ดับฝันให้การท่องเที่ยวไร้แสงสว่างไปอีกหน
ส่วนใหญ่อะคนที่มานี่นะก็เป็นเหมือนกับมาเลเซียที่เราได้สัมภาษณ์ได้คุยกับเขาอะนะเขาบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาคนหนึ่งก็5-6 พันค่าตรวจค่าห้องพัก แล้วก็รอผลอีกพูดง่ายๆว่ามันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดว่าเปิดให้ง่ายแบบว่าเข้ามาแล้วก็แค่เช็คโอเคผลเป็นลบคุณก็เข้าไปเที่ยวแบบนี้มันน่าจะดีกว่าเยอะ
นักท่องเที่ยว1คนมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำประมาณ 5,000 บาท มีเวลาพำนักในประเทศไทยราว 3 วัน ราคานี้ไม่นับรวมค่าอาหารการกินและการเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปดูพฤติกรรมการท่องเที่ยวของชาวมาเลเซียในช่วงที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จะเดินทางมาเป็นครอบครัวประมาณ 3-5 คน นั่นหมายความว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวพร้อมครอบครัว 3 คนต้องเสียค่าใช้จ่ายทันทีที่เดินทางถึงประเทศไทยประมาณ 15,000 บาท และครอบครัว 5 คนต้องจ่ายทันที 25,000 บาท ซึ่งเป็นอัตราที่สูงเป็นประวัติการณ์ เงื่อนไขเหล่านี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเศรษฐกิจหาดใหญ่จึงไม่ฟื้นตัว เพราะสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือท่องเที่ยวหาดใหญ่90%อยู่รอดได้เพราะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนั่นเอง
ก็ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ก็ขายได้วันหนึ่งก็7-8 พันนะเมื่อก่อนถ้าว่าช่วงเทศกาลอะไรพวกนี้นี่บางเทศกาลมาก็ถ้าสงกรานต์นี่จะขายยาวหน่อยนี่ ก็ตกเฉลี่ยอยู่หมื่นกว่าได้
แล้วอย่างตอนนี้คะ
ตอนนี้ ส่วนเดียวก็ไม่ได้ครับตอน นี้คือแค่ประคองให้อยู่รอดแค่นั้นเอง
พี่คาดหวังไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเรามีการเปิดด่านไทยมาเลเซียแล้วนะคะจนถึงตอนนี้เขาบอกว่าเอ๊ะการเปิดด่านอาจจะทำให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์พี่เห็นภาพหรือยังว่ามันมีการกระตุ้นขึ้นไหม
มันยังไม่กระตุ้นขึ้นนะเพราะว่านักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเข้ามาทีเพราะว่ามัน นั่นแหละคือว่าค่าใช้จ่ายกว่าจะเข้ามาได้มันก็ได้ใช้จ่ายเยอะ ต้องถ้าว่าของเขาไม่มีค่าใช้จ่ายน่าจะเข้ามาแหละ
ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในมุมมองของภาคเอกชนในพื้นที่ก็ยังคาดหวังว่าจะเป็นเพียงระยะแรก1 เดือนนับจากนี้จึงมีความพยายามจากหลายภาคส่วนที่จะเสนอขอผ่อนคลายมาตรการหลายๆอย่างที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวเช่นการผ่อนคลายจากการตรวจ RT-PCR มาเป็นการตรวจแบบ ATK เพื่อจะเป็นตัวเลือกให้กับนักท่องเที่ยวเป็นการช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายหลักสนใจกลับเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น สุพิชา รัตนะ เนชั่นทีวี ศูนย์ข่าวภาคใต้ รายงาน
พาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าเอาใจสายท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวแบบ one day trip ด้วยนะครับในพื้นที่ของเขตท่าราบเทศบาลเมืองเพชรบุรีครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็จุดเริ่มต้นที่เรานำเรื่องนี้มานำเสนอกันนะคะเพราะว่าคุณโชติมาเนี่ยลงพื้นที่ไปทำเสนเรือนไง
ครับ
แล้วก็อยู่จังหวัดเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเธอทำงานเสร็จเธอก็ไปเที่ยวแบบ one day trip
ใช้โอกาสท่องเที่ยวด้วยเลย
ใช่แล้วค่ะแล้ว one day trip ในวันนี้นะคะเธอก็จะพาไปทั้ง7วัด7ร้านอาหารแล้วก็7ศาลเจ้าลงสนามพร้อมกันกับคุณโชติมาจันคงค่ะ
การเดินทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในครั้งนี้ ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่ไปในเส้นทางตำบลท่าราบ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ ตัวจริงสนามข่าวก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ เป็น one day trip นะคะ
ครับ
เกี่ยวกับ 7 วัด 7 อาหารเด็ด แล้วก็ 7 ศาลเจ้า โครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
โครงการนี้เป็นโครงการของ อวกระทรวงอวนะครับโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล
ค่ะ
ก็ทางคณะก็เลยทีมงานผมก็เลยนำโครงการนี้มาลงที่เทศบาลเมืองเพชรบุรีโดยเจาะจงที่ตำบลท่าราบเทศบาลเมืองเพชรบุรีเป็น7วัด7อาหารเด็ด7ศาลเจ้าที่มีอยู่ในบริเวณ3ตารางกิโลเมตรของตำบลท่าราบเทศบาลเมืองเพชรบุรีซึ่งเราสามารถทำเป็น
ค่ะ
one day trip ชมทั้ง วัดอาหารและก็ศาลเจ้าซึ่งก็จะมีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมในเพชรบุรีตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือสะพานใหญ่ซึ่งชาวบ้านเรียกเป็นจุดเช็คอินจุดแรกที่เราจะเห็นความงามของ
ค่ะ
พระปรางของวัดมหาธาตุของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จะเห็นถึงความเชื่อมโยงของวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นงานปูนปั้นหรือไม่แต่ศิลปะตั้งแต่สมัยธราวดีของพระปรางตรงนั้นด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นตลาดสดยามเช้าซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกัสโตรโนมีด้านอาหารของเพชรบุรีเช่นกันเพราะว่าเป็นตลาดสดที่คนจะมาจับจ่ายใช้สอยแล้วซื้อ
อืม ค่ะ
วัตถุดิบไปประกอบเป็นอาหารตามที่เขาได้เพชรบุรีได้เป็นกัสโตรโนมีด้านอาหารตรงนี้ก็จะเป็นจุดใหญ่ที่นักท่องเที่ยวสามารถจะมาเดินเที่ยวตลาดเช้ามาชิมช็อปแล้วก็อาหารต่างๆที่เป็นอาหารพื้นบ้านของเพชรบุรีได้ครับ เรามีแผนที่นะครับเรามีแผนที่ ในนั้นผมถามว่า7ร้าน ตำนานที่ต้องชิม
อืม
คือมีตำนานของร้านอาหารอีก7ร้านซึ่งโอ้ถ้าไม่มาเนี่ยไม่ได้
ถือว่าถ้ามาแล้วก็คือต้องไม่พลาด
ต้องไม่พลาดครับแล้วสามารถใช้ชีวิต1วันอยู่ในนี้ได้ออกจากกรุงเทพ เย็นๆค้างพักที่นี่แล้วเช้าก็มาเสพวัฒนธรรมในนี้เย็นกลับกรุงเทพได้เลยครับแล้วก็ช็อปชิมได้อย่างครบถ้วนในเทศบาลเมืองเพชรบุรีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปปักหมุดกันที่แรกเลยนะคะ ก็คือที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
ครับวัดมหาธาตุครับ
วัดมหาธาตุวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญมากของเมืองเพชรบุรี มีพระปรางห้ายอดเป็นสถาปัตยกรรมงดงามที่เห็นได้อย่างชัดเจน น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 900 ปี แต่ได้มีการซ่อมแซมอีกหลายครั้ง ภายในวัดมีศิลปะที่น่าสนใจ ทั้งงานปูนปั้นของช่างเพชรบุรี ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบัน และงานจิตรกรรมฝาผนังของครูช่าง ภายในพระวิหารหลวง นอกจากนี้ยังเป็นวัดเดียวในเมืองเพชรที่สามารถหาชมการแสดงละครชาตรีได้อีกด้วย
ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือในพระวิหารหลวงของวัดมหาธาตุซึ่งด้านในเนี่ยก็มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์เล็กซึ่งคนเพชรบุรีเชื่อว่า ขออะไรก็ได้มีคือจะมา ขอมาไหว้อะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จทั้งหมดเพราะว่าถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเพชรบุรีและภายในพระวิหารเนี่ยก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งมีหลายยุคหลายสมัยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นภาพที่ตั้งแต่สมัย รัตนโกสินทร์ถ้าด้านหลังพระประธานเนี่ยจะเห็นว่าเป็นพื้นสีแดงๆเนี่ยก็จะเป็นสมัยอยุธยา แล้วก็ส่วนที่เขียนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นครูที่เขียนภาพ ที่วัดพระแก้วด้วยก็คือครูผินหยินฟ้าแสงก็จะเขียนเอาไว้แล้วก็มีทีมงานเขียนเอาไว้ก็ถึงว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจและน่ามาเที่ยวมากเลยจึงเป็นจุดเช็คอินจุดแรกที่เราจากสะพานใหญ่แล้วเดินข้ามมาที่วัดมหาธาตุเพื่อมาชื่นชมความงามของศิลปะการจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็มาสักการะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ของเพชรบุรีเราในวิหารหลวงของวัดมหาธาตุแห่งนี้ครับ
เราขับรถต่อไปยังศาลหลักเมืองเก่าเพชรบุรี สถานที่จุดเช็คอินที่ 2 ห่างกันอยู่ราวๆ 950 เมตร ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับวัดลาด ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี โดยจังหวัดเพชรบุรีจะมีศาลหลักเมือง2แห่ง อีกแห่งหนึ่งคือศาลหลักเมืองปัจจุบันที่ตั้งอยู่บริเวณเขาวัง
ค่ะเราก็เดินทางมาถึงจุดเช็คอินที่2นะคะก็คือศาลหลักเมืองเพชรบุรีเห็นว่าที่นี่เป็นศาลหลักเมืองที่แรกใช่ไหมคะ
ครับก็คือเพชรบุรีจะมีความแปลกอยู่หน่อยคือตรงเนี้ยจะเป็นศาลหลักเมืองเก่า
ค่ะ
ซึ่งศาลหลักเมืองเก่าเนี่ยก็แสดงถึงว่าความเจริญในอดีตอยู่ตรงนี้แล้วก็มีความประหลาดของศาลหลักเมืองนะเป็นเทวรูปเป็นพุทธรูปเนี่ยเราเข้าไปชมกันเลยดีไหมครับ
แต่ว่าลักษณะก็คือเป็นคล้ายๆศาลเจ้าจีน
เป็นศาลเจ้าจีนแล้วก็มีศาลหลักเมืองอยู่มันเป็นความควบรวมทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจแล้วก็ จริงๆแล้ว คนส่วนน้อยรู้จัก
ค่ะ
นะครับเราก็เลยจับมาในแผนที่ท่องเที่ยว7วัด7อาหารเด็ด7ศาลเจ้าเราจะบรรจุศาลหลักเมืองเก่าไว้ให้เป็นจุดหนึ่งที่เรามาเยี่ยมชมมาเที่ยวกันครับ
ได้ค่ะ
ครับในศาลหลักเมืองเก่าตรงนี้นะครับเป็นศาลหลักเมือง เดิมของเพชรบุรีนะครับซึ่งมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่า ตัวศาลหลักเมืองเนี่ยเป็นทรง พระพุทธรูปทรงกษัตริย์ทรงเครื่องกษัตริย์นะครับที่เรียกว่าทรงเสิร์ช ซึ่งมันตั้งประดิษฐานอยู่ตรงนี้บริเวณเลยวัดลาดมานิดหน่อย นะครับตรงนี้มีความสำคัญยังไงมีการสืบค้นแล้วว่า น่าจะเป็นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวร ทรงสร้างพระพุทธรูปองค์นี้เอาไว้หลังจากที่มีการ ปลอบขวัญคนเพชรบุรีหลังจากที่มีเจ้าเมืองละแวกเนี่ยเข้ามาตีเมืองแล้วก็เกิดความเสียหายก็เลยสร้างพระทรงกษัตริย์ตรงนี้เอาไว้เพื่อปลอบขวัญคนเพชรบุรีก็จึงเป็นที่มาของการมีศาลหลักเมือง หลักจริงๆแล้วต้องใช้ว่าศาลหลักเมืองเก่าหลักอันแรกเลยของเพชรบุรีนะครับซึ่ง คนปัจจุบันนี้ก็อาจจะเรียกเจ้าพ่อศาลหลักเมืองอะไรเงี้ยนะครับแต่ความประหลาดก็คือ ตั้งอยู่ใน เหมือนเก๋งจีนเหมือนศาลเจ้า นะครับเราเลยใส่ไว้ในแผนที่ว่าเป็น7วัด7อาหารเด็ด7ศาลเจ้าเพื่อมาเยี่ยมชมและสักการะนะครับก็มีการเอาโอเลี้ยงมาไหว้แล้วก็ขอพรอะไรต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอขอแล้วก็เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับที่นี่ก็จะเป็นจุดน่าสนใจอีกจุดหนึ่งที่ควรจะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูศิลปะถ้าซูมเข้าไปดีๆก็จะเห็นองค์ของพระพุทธรูปเนี่ย เป็นทรงเครื่องกษัตริย์แบบเซิร์ชซึ่งก็หาชมได้ยากแล้วก็เป็นความควบรวมทางวัฒนธรรมทั้ง ไทยจีน ที่มาอยู่ร่วมกันในศาลหลักเมืองเก่าแห่งนี้ครับ
จากจุดนี้เราไปไหว้พระกันต่อที่วัดไผ่ล้อมใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 นาที ระยะทางประมาณ 400 เมตร
เป็น
พระอุโบสถของวัดไผ่ล้อมเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมสร้างสมัยอยุธยาตอนปลาย ลักษณะเป็นอาคารทรงไทยก่ออิฐถือปูน
นี่แหละ
เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระประธานขนาดใหญ่ที่ล้อมด้วยพระพุทธรูปหินทรายแดง ปัจจุบันคงเหลือสภาพที่ทรุดโทรมตามกาลเวลา
วัดไผ่ล้อมคือวัดร้างที่อยู่กลางเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีที่ยังมีความสมบูรณ์มาก วัดไผ่ล้อมเนี่ย พระอุโบสถที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะเห็นว่ามีความประหลาดคือถ้าพระอุโบสถทั่วๆไปเนี่ย จะเป็นห้องเดียวแล้วมีพระประธานที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นห้องด้านหลังพระประธานซึ่งห้องด้านหลังพระประธานไฮไลท์ของจุดนี้ก็คือลายปูนปั้นที่เป็นลายปูนปั้นที่มีความงดงามอย่างมากนะครับและเป็นลายปูนปั้นสมัยอยุธยาจุดไฮไลท์สุดคือพญาครุฑที่อยู่ด้านบนยอดนั่นช่างเฉลิมพึ่งแตงศิลปินปูนปั้น ฝีมือยอดของเพชรบุรีเอา ครุฑตัวนี้ไปใช้แล้วก็ ไปถอดแบบแล้วก็ปั้นในสถานที่ต่างๆมากมายเป็นครุฑที่จัดว่าเป็นต้นแบบของ พญาครุฑในลายปูนปั้นในสมัยอยุธยานี่คือไฮไลท์ของห้องนี้ที่เป็นด้านหลังแล้วจุดนี้ที่น่ามาเยี่ยมชมเพราะว่าด้านหน้าก็จะมีพระประธานนะครับซึ่งเป็นสมัยอยุธยาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นห้องที่มีความประหลาด ยังไม่สามารถจะ จบได้ว่าห้องนี้เอาไว้ทำอะไรแต่น่าจะเป็นห้องเปลี่ยนเครื่องทรงห้องอะไรต่างๆแสดงว่าวัดไผ่ล้อมเนี่ยต้องเป็นวัดที่มีความสำคัญ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเช็คอินกันต่อที่วัดเกาะแก้วสุทธาราม เป็นวัดเก่าแก่ประจำเมืองเพชรบุรี สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาว มีอักษรจารึกบอกเวลาที่เขียนภาพจิตรกรรมนี้ ระบุเป็นพุทธศักราช 2277 ซึ่งตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนอกเหนือจากความสุขจากการได้กราบสักการะพระพุทธรูปแล้ว นักเดินทางยังได้เรียนรู้ศิลปะความงดงามของมรดกแห่งสยามอีกด้วย
คำว่าวัดเกาะเนี่ย เป็นพยางค์เดียว วัดที่มีพยางค์เดียวส่วนใหญ่จะก็ อยู่ในสมัยอยุธยา
ครับ
ที่เรียกวัดเกาะเพราะว่ามีน้ำล้อมรอบ
ครับ
มีน้ำล้อมรอบแต่ปัจจุบันนี้ก็
ครับ
ไม่มีแล้วก็มีแม่น้ำเพชรบุรีกับคลองวัดเกาะที่ยังล้อมอยู่
ครับ
วัดเกาะทีนี้ถามว่าพระอุโบสถ ที่ดร.หน่อยเรียกว่าพระอุโบสถถูกต้องแล้วเพราะมีเสมาคู่เป็นเสมาคู่นะครับ
ครับครับ ครับ
ถามว่าเสมาคู่อันนี้อยู่ในสมัยไหนก็น่าจะอยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลาง
ครับ
แล้วถามว่าพระอุโบสถอันนี้อยู่ในสมัยไหน จากหลักฐานที่เห็นที่ตาเห็นเนี่ยก็อยู่ในสมัยหลังจากพระนารายณ์มหาราชตัวไฮไลท์ของที่นี่ก็คือว่าช่างที่วาดเนี่ยน่าจะมีเชื้อสายจากจีนแต่ที่แน่ๆคือเป็นช่างเพชรบุรีช่างวัดเกาะ
ครับ
ช่างเพชรบุรีโดยตรงเลยแล้วช่างพวกนี้ ส่วนใหญ่นะ ก็จะไปวาดที่พม่า
ครับ
เพราะว่าจิตรกรรมที่พม่ากับจิตรกรรมที่วัดเกาะเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากเลยและสมัยเดียวกันมากเลยประมาณนั้น
ครับใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับตอนนี้ประเด็นว่าที่วัดเกาะมีอะไรไฮไลท์ของมันก็คือเส้นสินเทา
ครับ
เส้นสินเทาที่เนี่ยคือเป็นเส้น
เส้นแบ่งภาพ
แบ่งภาพเป็นยุคแรกๆของประเทศไทยก็ว่าได้
ครับ
แต่ที่ไฮไลท์จริงๆแล้วที่วัดเกาะนี่ก็คือมีภาพ วิถีชีวิต
วิถีชีวิต
ของคนในสมัยอยุธยา
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นที่ผมแต่งกายในชุดไทยในสมัยอยุธยาในชุด
ครับ
อยู่บ้านเขาเรียกชุดลอยชายอย่างเงี้ย ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดเกาะก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ ครับ
นอกจากนี้เรายังได้แวะรับประทานก๋วยเตี๋ยวร้านป้าติ๋มเจ้าเก่าในตลาดเพชรตามคำแนะนำของคนท้องถิ่น ซึ่งป้าติ๋มยังขายก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรดั้งเดิม ปัจจุบันเพิ่งขึ้นราคามาเป็นชามละ 30 บาท และต่อด้วยขนมหวานลอดช่องน้ำตาลข้น ที่ใช้น้ำตาลโตนดของดีเมืองเพชรบุรี เป็นวัตถุดิบหลักในการเพิ่มความหวานหอมให้กับขนม จุดเช็คอินสุดท้ายของทริปนี้คือวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหาร หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดใหญ่ เดิมชื่อว่าวัดน้อยปักใต้ เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญมากของจังหวัดเพชรบุรีอีกแห่งหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา และเป็นแหล่งรวมฝีมืองานช่างที่ประณีตอ่อนช้อยและงดงามของชาวเพชรบุรีไว้มากมาย โดยเฉพาะภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์เป็นภาพเทพชุมนุมศิลปะอยุธยาฝีมือช่างเมืองเพชรด้วยความงดงามและความเก่าแก่ทำให้วัดใหญ่สุวรรณาราม เคยใช้เป็นฉากในภาพยนตร์ในหลายเรื่อง
ที่วัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ยมีศิลปะของอยุธยาเนี่ยอยู่ครบถ้วน
ค่ะ
นะครับทั้งงานไม้ที่ศาลาการเปรียญที่เราจะไปดูกันต่อไปและในพระอุโบสถเนี่ย จิตรกรรมฝาผนังที่ มีความงดงามเป็นรูปชุมนุมเทวดาที่อยู่ทั้งแผงเลย
ค่ะ
แล้วก็ วัดนี้ก็จะสังเกตว่าจะเหมือนกับวัดเกาะที่เราผ่านไปแล้วก็คือว่า ผนังโบสถ์นี้จะไม่มีหน้าต่าง
อืม
แล้วก็ใช้ผนังในการรับน้ำหนัก
ค่ะ
เมื่อไม่มีหน้าต่างทำให้มีพื้นที่เยอะในการที่จะวาดจิตรกรรมฝาผนังไปและในจิตรกรรมฝาผนังเทพชุมนุมนี้ก็ถือว่าสวยงามมาก แต่เนื่องจากกาลเวลานะครับผ่านไป 300-400 ปีเนี่ยทำให้เกิดการหลุดล่อนออกไปแต่ก็ยังเห็นความงดงามอยู่ แล้วก็ในด้านที่นั่นตรงข้ามพระประธานนี้ก็จะมี
ค่ะ
รูปทวารบาล
อืม
คนยักษ์เทวดาที่รักษาทวารบาลนี่ก็เป็นความงดงามสวยงามมากแล้วก็ที่ยังงดงามอยู่คือรูปของพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ค่ะ
ที่ยังคงสดใสเพราะอยู่สูงก็จะงดงามอยู่ที่สำคัญของวัดใหญ่สุวรรณารามเหมือนกันก็คือ เสาย่อมุมไม้12เนี่ย แต่ละต้นเนี่ยจะมีเขียนลายทอง ซึ่งลายทองแต่ละต้นเนี่ยไม่เหมือนกัน
One Day Trip ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเมืองเพชรบุรีที่อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเท่านั้น ตลอดสองข้างทางยังคงสัมผัสได้ถึงวิถีชีวิตชุมชนเก่าแก่ เพื่อถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี จิตรกรรมฝาผนัง อาหาร วิถีชีวิต และภูมิปัญญาของคนในชุมชน ที่ผสมผสานทั้งไทย จีน วัด ศาลเจ้า โรงเจ สถาปัตยกรรมเก่าแก่หลายยุคหลายสมัย ให้เป็นเสมือนวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก
ค่ะเราทั้งสองคนนะคะก็เตรียมว่าวันพรุ่งนี้เราหยุดเป็นวันแรกเนาะหลังจากที่เราทำงานเราก็จะไป
ครับ อืม
one day trip กันแบบนี้แหละค่ะเพื่อไปเที่ยวกันแบบยุค New Normal ยุคโควิด
ใช่ครับ
-19
ใช่ครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเทศกาลวันหยุดยาวเนี่ยก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขนะครับก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะครับอวยพรให้คุณผู้ชมเนี่ยรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องปลอดภัยกันด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับสามารถติดตามรายการพวกเรา2คนย้อนหลังได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube ชื่อตัวจริงสนามข่าวนะครับค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะครับเรา2คนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ